ราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอสิรินธรพร้อมคณะ ครับวันนี้นี่ผมใน นาม ตัวแทนพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบ ที่หน้าเขื่อนสิรินธร มีความยินดียิ่งที่มีโอกาสได้ต้อนรับท่านพร้อมคณะนะครับก็ ถือว่าเป็น ภาษาอีสานบ้านเฮาก็ว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองเนาะครับเนาะแต่สินำแต่ความฮงเฮืองนำแต่ความเจริญรุ่งเรืองมาสู่พวกหมู่ไทเฮาครับวันนี้พี่น้องเสื้อแดงเฮาได้มีโอกาสได้ต้อนรับ นะครับ ท่านนะครับถือว่าเป็นเกียรติอีหลีผมดีใจ ตื้นตันใจจนที่ว่าบ่ออกเนาะครับเนาะนะครับก็ขอขอบคุณ ท่านพร้อมคณะท่านเนาะก็ ตื้นตันใจอีหลีครับพี่น้องต่อไปนี้ก็จะให้พี่น้องนะครับได้พ่อครับท่านรองเลขานะครับขวัญใจคนเสื้อแดงเข้าเนาะพี่น้องเนาะเอาชอบชอบกันครับก่อนสิพ่อครับท่าน
ครับก็ ดีใจหลายได้พี่น้องเอ้ย ผมว่ามาต้องย้ายไปอยู่ไหนหรอกตั้งหมู่บ้านเสือแดงอยู่หม่องนี้เลยแหละวะ เอ้ยเห็นแล้วชื่นใจหลาย วันนี้ผมมากับผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดเราครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสุทธินันท์บุญมีปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ ท่าน ปลัดจังหวัดครับเกียงเดชวัฒนวงศ์สิงห์ครับ ท่าน นายอำเภอสิรินธรนายอำเภออนบอุ่นอุ่นอกนะฮะ ท่านป้องกันจังหวัดท่านสันติพงษ์สมศรีครับ ท่านผู้กำกับสภ.สิรินธรครับพันตำรวจเอกสวัสดิ์เตียวิรัตน์ครับ แล้วก็ท่านผู้บริการหัวหน้าสำนักงานรองเลขาธิการนายกท่านผอ.สรายุทธเภสัชครับ ก่อนอื่นนั้น แลมโบ้อีสานอยากจะบอกพี่น้องว่าให้สบายใจ ผมประสานงานโดยเฉพาะพี่วันชัยโทรศัพท์หาผมตลอดทุกเมื่อ คุยกันบ่อย บอกขอ แล้วบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มไม่ต้องห่วง เสือแดงเหมือนแลมโบ้นั่นแหละบ่ต้องห่วงเอาไงเอากันว่างั้นสั้นๆเอาตบมือเลยพี่น้อง แล้วเหลือแลมโบ้จะไม่ซอยพวกเดียวกันแม่นบ่ เอาว่าภายในเดือนพฤษภาเนี่ยทุกอย่างต้องมีข่าวดีสำหรับพี่น้องครับขอให้สบายใจได้ ทางกระทรวงพลังงานทั้งผู้ตรวจทั้งกระทรวงพลังงานรับปากผมว่าต้องเข้าครม.จบภายในเดือนพฤษภาครับ เอาชัยโยหน่อย ใช่ ใช่ นี่คือความสำเร็จของพวกเรา นะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายสู่มาจากมือแล้วเนี่ยจักปีแล้ว กี่ปีแล้ว แต่ต่อไปเนี่ยทุกอย่างมันจะได้จบสักที ไม่มีปัญหากลุ่มเมื่อกี้ไปเจอกลุ่มที่ปิดถนนไม่ใช่กลุ่มอยู่ข้างถนนไม่ถึงขนาดปิดหรอก ลื้อแล้ว กลับแล้ว กลับมือนี่แหละ ผมไปว่าวแป๊บเดียวกลับหมด แต่กลุ่มนี้ แต่ไม่อยากแต่ไม่อยากไปว่ากลุ่มไหนแต่กลุ่มนี้น่ารักเรียบร้อย เพราะ เพราะกลุ่มนี้ไม่มีนโยบายทำให้คนอื่นเดือดร้อนแม่นบอกพี่น้อง ดีแล้วล่ะครับพี่น้องอย่าให้เขาว่าเขาได้โดยเฉพาะใครที่เป็นคนเสือแดงเนี่ยอย่าไปเฮ็ดอย่างที่มันผิดกฎหมาย อย่าไปเฮ็ดอย่างที่ทำให้ประชาชนก็เดือดร้อนเด้อพี่น้องเด้อ เราสู่ตามวิธีการอย่างน้อยที่สุด มันก็มีไอ้แลมโบ้คอยช่วยอยู่ในทำเนียบแล้วกันนะ อย่างน้อยที่สุดมันก็มีไอ้แลมโบ้คอยซอยเหลือพี่น้องอยู่ที่รัฐบาลก็แล้วกันแหละครับพี่น้อง สบายใจเนาะ พอดี เพื่อนผมไอ้เสือแดงเพื่อนผมเนี่ยมันไปหาผมหลายมือไปหาบ่อย เดี๋ยวก็ไปทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน ชื่อไอ้เกิดส่งเสริม มันเป็นแกนนำอุบลที่พิบูลมังสาหารนี่แหละ ทนายเกิด สุดท้ายมันมาตายซะเนี่ย นั่งกินเข่าอยู่ดีๆมันก็หงายหลังเพิงไปเลย เส้นเลือดสมองแตก ตาย ผมก็เลยต้องรีบไปงานศพที่เขาจะเผาสามโมงเนี่ยผมจะไปเผาทันไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทันเด้อพี่น้อง อยากจะอยู่โดนๆอยากจะกอดกันให้อบอุ่นอยากจะเข้าไปหอมแก้มคิดฮอดกันหลายสู่ด้วยกันมานะพี่น้องเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้มาเจอหน้ากันก็อยู่ด้วยกันนานๆแต่เสียดาย เวลาที่เราจะต้องไปงานศพถ้าไม่ติดงานศพผมจะกินนี่แหละกินข้าวมือเย็นมือแรงก็นี่แหละอ่า มันจะตกเครื่องแล้วทีนี้ <laughs> แล้วพวกนี้ก็จะต้องเดินสายต่ออีก ขอให้กำลังใจพี่น้องเขาด้วย เอาว่าภายในเดือนพฤษภาเนี่ยข่าวดีและผมจะตามกระทรวงพลังงานเอาเข้าคอรมอให้จ่ายเงินพี่น้องให้ได้ครับ สำคัญที่สุด ขอให้พี่น้องได้ฟังพี่วันชัยฟังพี่ประสานฟังแกนนำเราทุกคนนี่ขนาดฮู้ว่าผมเป็นเป็นประธานแทนท่านนายกที่สุรินทร์ ผมขึ้นช้างอยู่พี่น้อง เขาเอาช้างมาให้ผมขึ้น พวกเสือแดงมาจากอุบลเดินตามหลังช้าง เกือบเหยียบขี่ช้างนะครับพี่น้อง เกือบเหยียบขี่ช้าง ผมต้องดีใจหลาย แดงอุบลมาต้อนรับแลมโบ้อีสานที่สุรินทร์ โดยการนำของพี่วันชัยพี่ประสานและคณะ ไปต้อนรับผมผมก็ดีใจหลาย กระซิบเบาๆ บ่ต้องย่านอีหยังเด้อพวกเขาเนี่ยแดงน้ำกัน แล้วก็ว่าจังซี่บอกว่า พวกเขาเนี่ยกลุ่มแดงแท้ว่างั้น ฝากแรมโบ้เบิ่งพวกเขาเด้อกลุ่มแดงแท้เขาบ่เรื่องมากหรอกเอารัฐบาล จ่ายเดือนไหนเขาก็เอาแต่ให้มันได้เดือนพฤษภาเขาจะดีใจหลายว่างั้นนะ เอาอย่างนั้นนะพี่น้องนะเอาขอความโชคดีสำเร็จทุกอย่างในเดือนพฤษภาใช้โยดังๆให้แรมโบ้สบายใจ ใช่โยใช่โยครับเอาอยู่ดีมีแห้งหลายนะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ผมเคยท่านผู้ว่าผู้ว่าด้วยไปทักทาย
ไป